สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะ วันนี้เรามาส่งงานโซลาร์เซลล์นะคะ สิบหก แผงนะคะ แผงโมโน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะคะ เสาหน้าสี่หกต้นนะคะ อันนี้เรามาดูการทำงานของอินเวอร์เตอร์นะคะ ใช้อินเวอร์เตอร์ของ INVT นะคะ อันนี้เวลาบ่ายสองนะคะ เต็ม ห้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ นี่นะคะ
ครับเอ่อท่านจะเข้ามานี่ครับหน้างานตรงนี้
เราจะไปดูน้ำนะคะ
มันก็ไม่ได้ต้องจอดรถไปข้างล่างครับนี่ผมจอดรถไปข้างล่างแล้วผมก็เอาอินเวอร์เตอร์มาใส่ให้แล้วครับ จอดรถไว้ จอดรถไว้ตีนเขา
นี่นะคะน้ำ
กุญแจอยู่กับผมนี่แหละครับเดี๋ยวผมเอาไปให้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอการใช้งานให้นะครับแล้วก็ส่งไปให้ไลน์ ได้ครับมันต้องมีวิธีการใช้งานครับเพราะว่ามันไม่เหมือนไฟฟ้าครับ ฝาเปิดปุ๊บไปขึ้นเลยอินเวอร์เตอร์ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ฝากกดแชร์ กดไลค์กดติดตามผลงานนะคะ
อินเวอร์เตอร์มัน
ช่างต้อมบาดาลนะคะนี่นะคะ
เวลานั้นมันต้องปิดนะครับค่อยๆเขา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 อินเวอร์เตอร์
อันนี้นะคะ
ผมจะถ่ายวิดีโอ วิดีโอ